ตัวสำรองอย่าเหม่อนะ standby ด้วยเผื่อมีอะไร ถ้าเกิดว่าคนหลุดแล้วหลุดหายยาวไปเลย
เฮียกดผิด
รออยู่ครับ
ยังมีเวลามีเวลายังมีเวลา
รอรออยู่ครับ standby อยู่
เอาแล้วไอ้หมอกมันโยนครับ คุณผู้ชม
โยนเฉย
แล้วก็ดิสดิสนี่คือเป็นไปได้คือถ้ามันไม่ได้มี topic สำคัญอะไรเงี้ยพยายามอย่าพูดเยอะนะเว้นแต่ว่าแบบเออกำลังเกิดอะไรพวกเนี้ยเออ เราจะได้ไม่ต้องมัวไมค์กัน คือพูดได้แต่ว่า
เป็นผมเตือนละ
โอเค
ครับ
ตั้งสมาธิ
save save มานานนะวัน ไม่ต้องไปเล่นดูของไอ้ดิ
ต้องมีบอกนะด้วย damage นะใจเย็นเพื่อนเรายก
ไม่มีใครเอาไฟเลยเหรอ
ยังยังยังพี่ยังยังให้มันยกไปให้มันยกไประวังไม้เขายกให้หมดก่อนเขาเขาไฟตรงกลางนะระวัง
พี่ผมโดนยิงมันได้มันได้มันได้
ได้หลอกสองนะ
มันเอาเข้าไปในบ้านละ
เราตีเสาเข้าบ้านนะ
อ๋อเอาตีเสาเข้าบ้าน
ตีเสาอยู่ล่างเราตีเสา
เฮ้ยเนี่ยโอ้ตีเสาอยู่ล่างตีเสาอยู่ล่าง
อยู่ล่างเรา
ลองไปล่างครับ
โอ้โหโดนเตะสวย
โอ้ยอีอีอี
ไอ้เพื่อนตีเสาล่างไป cover ด้วย
คิวเลยนอกเออสวยใช้มานานไปรอเลยตีเสาเราหมดมากหมอหมอกเทตีเสาหน่อยหมอกเทตีเสาเออเบลเก็บแล้วไอเวนเนี่ย
เจ็ดวิ
อยู่ไหน
เฮ้ยมันออกมานะ
ตีสองอยู่ล่างไหม
หมอเขากำลังจะยิงหมอ
อยู่ล่าง
โอ้ย
ตีเสาอยู่ล่างตีเสาอยู่ล่างล่างเขา
ตีเสาอยู่ล่างเราล่างเราเอ้ยล่างเขาล่างเขา
ตีเสาอยู่บนเรากับล่างเขานะ
ทวิตีบน
อยู่ล่างเราตีเสา
คิวไปวัน
โอ้โหโดนอี
ได้ไหมพี่
ตีเสาอยู่อยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขามันเขาอยู่ไหนวันต้องเข้าไป
ยิงวันยกอะไรก็ได้นังหวะนั้นนะไม่ต้องรอก็ได้นะ
มารอเก็บตีเสาอยู่อยู่บ่อมานานนะเดี๋ยวฟุกเทให้มารอเก็บหน่อย
เข็มยิงเลย
เพื่อนตีบน
ตกล่าง
เพื่อนตีเสาบน
ได้หลอกเสาบนช่วยหน่อยครับ
เพื่อนตีเสาบนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยบนหน่อย
พร้อมวิ่งไปพร้อมวิ่งไป
โอ้โหโดนอี
ช้าไป
มันจะมานัวล่างนะ
ตีเสาอยู่ล่างเราตีเสาอยู่ล่างเราเคลียร์หน่อยเด็กไม่งั้นแตกนะเคลียร์หน่อยไม่งั้นแตกนะ
บนบนเยอะบนเยอะบนแตกนะ
บนจะแตก
สี่บนสี่นะ
ล่างฟรีอยู่ครับ
ไม่มีใครเคลียร์ล่างเลย
น้อยที่ออกมาคนเดียวอ่ะ
ช่วยตัดตัวได้ไหม
เสาเสาโดนโดนหลอกอยู่นะล่าง
ล่างมันจะแตกแต่ว่า
ตีเสาอยู่ไหนเนี่ย
ตีเสาอยู่ล่างนะเล่นเล่นให้หมดเลยเล่นมาให้หมดเลยโตลูกลูกล่างเข้าได้ฟุกเล่นอยู่
ล่างล่างล่างมาหน่อยล่างล่างล่างมาหน่อย
ฟรีเลย
กำลังไปล่างครับ
เฮ้ยเวลบ็อกซิ่งทำไมมานามันเยอะจังวะ
ไปตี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 
เล่นหน่อยเล่นหน่อยตีไปตีไปรอตีเสาเลยรอตีเสาเลยอยู่ล่าง
มาเลยนะบอลมาเลยนะโอเคล่างแตกแล้ว
ไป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 
เล่นมือ
ช่วยกลางหน่อยช่วย
กลางหน่อยเล่นกลางหน่อยตอนเทต้นเทตีเสามาทองได้โทนต้นเทตีเสาที่
กลางหน่อย ให้อยู่มาช่วยกลางหน่อย
ตีเสายืมมาทองอ่ะแกแกเก็บแล้วยีรัวๆเลยช้าไปช้าไป
ยกสามยกสาม
ไม่ทำพี่
เล่นเลย
ไอ้เบล
เลยเลยซันเลยซันสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะ
กลางหน่อย
เทเทเทให้ท็อปท็อปเก็บตีเสาท็อปเก็บตีเสา
ท็อปท็อปเอาตีเสาท็อปตีเสาก่อนเร็ว
ตี
เบล
อัดให้หมดเลยอัดให้หมดเลย
ตายเลยเบลวิ่งมาตายอย่าเล่นอย่าเล่น
มากลางมาช่อนกลางก่อนจะแตกแล้ว
กลางให้หน่อยดิ
ใส่มาให้หมดเลยท็อปสวยคิวไปเลยคิวเลย
คิวคิวคิว
แกเก็บเลยครับแกเล่นต่อเลย ช้าช้ามาก ดูจอสองคมๆหน่อยนะบ้านเรา
ไม่เหล่าบนครับ
นิดเดียวนิดเดียวจะแตกแล้วเว้ย
บนแตกแล้วบนแตกแล้วแต่กลาง
กลางกลางอีกนิดเดียว
เล่นลูกกลางหน่อยเล่นลูกกลางหน่อย
มาไงวะ
เบลยิงเข้ากลางก็แตกแล้วเบลยิงเข้ากลาง
นับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กลางแตกก่อน
ทวิตยาบ้านออกบนพี่ยาบ้านออกบน
นะ
ไอ้บ้านตายหมดเหรอ
ยาบ้านออกบนยาบ้านออกบน
ยิงสวยเอายาบ้านกลับแก๊ส
รอรอรอนะล่างล่างล่างรอนะล่าง
ไหมพี่เซตบุกไหมครับพี่
เฮ้ยทุบทุบมันเอาทุบมาเล่น
ยาบ้านโดนยกอยู่
โอ้โห
มามาบุก
ไอเวลเอายาบ้านไปแล้วยาบ้านหลุด
เฮ้ยโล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 เอสยูเนี่ยโลโลโลเอสยูเห็นปะเนี่ยโลเอสเห็นโลเอสไหม
เข้าหน่อยเข้าหน่อยสิบเอ็ดสิบ
เฮ้ย เคลียร์กับตันหน่อยเอาเผาเอาเผาเอาเผาหน่อยเอาเผาหน่อยเบลเผาไปเบล
อยู่ข้างในนั้นบางพาเล่นกลางหน่อยบางบางสิบเอ็ดสิบข้างในพาเล่นหน่อย
เดี๋ยวกู
ยิงเลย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 ยิงยิงยิงไปยิงไปยิงไป
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ซ้ำไปซ้ำไป
หนหนเรามีตัวทุบแล้ว
ซ้ำไม่หมดซ้ำไม่หมด
นี่
บ้านเขาพังบ้านเขาพังเข้าไปเล่นเลยบ้านเขาพังบักได้บักบักได้บัก
เข้ามา
บักได้บัก
สวย
เข้ามาเข้ามา
เก็บของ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 เอาของออกเอาของออก
กูตายกูตายเอาเอาของออกเอาของออกตายกูตายอยู่
อย่าไม่ทัน
เกินนะพี่ผมเกินแล้วนะครับพี่เดี๋ยวเซตใหม่นะครับ
มองมองยืนยืนฮิวเลยมองยืน
ไอ้บนกลางตัวหนึ่งนะ
ใจเย็นใจเย็น
เคลียร์บอลหน่อยเคลียร์บอลหน่อยไอเวลมันบนบุกมันบุกเยอะมันบุกเยอะมันบุกเยอะ
อีกห้า
ล่างล่างระวังล่างระวังล่างระวังระวัง
เราต้องขโมยทิปทุบก่อน
ไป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 
เดินเล่นหามาไปก่อน มามาสิบสิบยี่เข้านะสิบยี่เข้านะ
ผมผมตายอยู่
เข้าล่างเข้าล่างนะเข้าล่าง
เลยโดนล่างเข้าชิวเลยกลาง
เฮ้ยแต่มันเข้า
มามาเดี๋ยวเล่นให้กลางอ่ะ
ประธานกลาง
เข้าล่างหน่อยเข้าล่างหน่อยดิ
มีสองตัวนะกลาง
เข้าไปเบล
เฮ้ย
เข้าไปเล่น
ปั๊มมานาไปอะไรไปเลย
พี่พี่พี่ได้มานาทีเดียว
วันวัน
มานากูจะเต็มมันรอบหน้า
โอ้
สวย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 ล่างเข้าได้ล่างเข้าได้ล่างเข้าได้
มามาใครใครมาเข้ามาเลยนะตอนเนี้ย
เล่นเล่นเล่น
เข้าหน่อยล่างเข้าหน่อยล่างเข้าหน่อยล่างเข้าหน่อย
ล่างล่าง
พี่พี่พี่เล่นอยู่พี่เล่นอยู่ใน
เอาทุบกลับเอาทุบกลับหลงทุบกลับสวย
หลงสวยหลง
เอาทุบกลับ
สวยสวยสวย
ซ้อนซ้อนซ้อน
บักได้สวยเอาของ
ทุบออกบนทุบออกบนทุบออกบนกูกูได้ทุบมากูได้ทุบมา
โอ้ยโดนยิงเคลียร์ว่ะ
เอาของกลับแก๊ส
เลือดบน
เล่นเลยเล่นเลยตายไม่เป็นไร
กูได้ทุบมากูได้ทุบมาโอ้โหโดนยก
โดนยกว่ะ
เฮ้ยเอาทุบเอาทุบเอาทุบ
เบลเอาเผากลับเบล
ไปยิงทิ้งก่อนเดี๋ยวไม่ได้เล่นยิงทิ้ง
แล้วทุบมาแล้ว
โอ้โหอีไม่
สวยสวยเอาเผากลับเบล
สวยสวย
เลยกลับเลย
รอรอเว็บหน้ารอเว็บหน้า
มามาเราเว็บหน้า
รอเว็บใหม่
รอเว็บหน้าเฮ้ยเคลียร์เคลียร์บ่อฟ้าก่อนเคลียร์บ่อเคลียร์บ่อฟ้าแล้วรอเว็บหน้าเข้าล่าง
อยู่ข้างล่างนะฝั่งเขาอ่ะ
ล่างระวังนะล่างระวังนะ
มีอะไรกูเปลี่ยนบ้าง
เกินนะพี่ผมเกินนะพี่พร้อมบุก
โอ้โหไอ้เหี้ย
มามามาเก้าเก้าทั่ว
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะ
เจ้าทวน
เล่นนะยังไม่มีใคร
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยนั่นมานาเต็มเหี้ยนั่นมานาเต็ม
ยังไม่มีคนเล่นหลงแป๊บนึงเออตัวตัวผม
ตายตาย
ทุกวันมีมีคนเล่นป่ะทุกวัน
ทำไมลูกอีกห้า
เข็มเข็มเข็มรอก่อนเข็มเข็มรอก่อน
แป๊บนึงใจใจเย็น
มันเอาทุบไปแล้วมันเอาทุบไปแล้วโอ้มันเอาทุบกลับไปสอง
มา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 แปดสี่สิบเล่นข้างในนะแปดสี่สิบเจอกันข้างในนะ
โอเค
มากลางเลยมากลางเลย
วิวิ
มามาผมเดินให้
บ้านรถแตก
ตายตายตายลง
รอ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 ผลนะบ้านสิบวิเกิดสิบวิเกิด
แตกขึ้นนะแตกขึ้นนะเข้าไปยกกลางให้หน่อยครับ
เข้าเข้าเล่นกับตัวทุบหน่อยเข้าเล่นกับตัวทุบหน่อย
ใครใครจะเข้ามั้งครับ
เข้าไปตรงกลางเข้าได้นะปากทางกลางเขามีแค่เผาเขามีแค่ทุบตัวเดียวนะ
เดี๋ยวผมเข้า
มาพาไปสร้างอ่ะ
ทั่วแม่งหน่อยดิ
มาพี่มาพี่
โอ้โหตายอ่ะ
สวยสวย
อะไรไม่ไรเล่นไป
วันเผากลับไปเลยก็ได้นะใครใครจะเล่นไหมเดี๋ยวจะหล่อนทุบให้
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้แฟงไอ้เหี้ยเฮ้ยเผาเผาเราตกบ่อเผาเราตกบ่อไปไปเอาเผาหน่อยเหี้ยมันเอาเผาไปสองเลยอ่ะแย่แล้วไอ้เหี้ย
ได้เผาสองเลยนี่ว่าเอ้ยได้ทุบสองนี่ว่า
มันเอามันเอาเผาไปมันเอาเผาไปสองเลยอ่ะ
ไม่ไรไม่ไรใจเย็นใจเย็นอีกสิบวิเกิด
มันโดเผาแล้วพี่
รอรอก่อนรอ
ได้บอกมาได้บอกมา
ใจเย็นใจเย็น
วันวันรอก่อนวัน
อีไปอีไปสวยหมอกสวยอีไป
ออกไปหมด
W หมอก W เออสวยสวยสวย
เกิดละ
อย่ามันตั้งได้อย่ามันตั้งได้
ไอ้เหี้ยกูเข้าไม่ได้ว่ะ
รอตัวรอตัวรอบนบนมีคนจะเข้าอยู่รอก่อนรอก่อน
สติลช็อตสติลช็อต
ไปยกกลางแล้วฟูไปยกกลางฟูเข้าไปยกกลางหน่อยมีตนจะเล่น
โอเค
ผม
แหลกกว่าเมื่อกี้
ยิงแนบนะ
กู W สวนแม่งเลยกูโดนขัดกูโดนขัด
เผามันจะตายโตโตนเผามันจะตายมึงเล่นเผามันดิเผามันจะตายเออ
โอ้ W สองคนเลยไอ้เหี้ย
โอ W ฟอนเกินอีไปอีไป
เข้ามายี
สวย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 เล่นไปเล่นไป
พี่ยกตัวเผามาหน่อย
รอทุบรอทุบมาอยู่
ทุบมานามัน
ระวังเวลบล็อกเวลบล็อกอยู่บ่อฟ้านะ
W ทิ้งไหม W ทิ้งไหม
ยาตกยาตกบ่อฟ้ายาตกบ่อฟ้า
บักได้บัก
เข้าได้นะกลาง
เอาเผากลับสวย
หมอกหาหาของหมอกมันมีของอยู่มีทุบอยู่หลังเสาหมอกหลังเสาทุบให้หมดทุบให้หมดทุบแล้ววิ่งออกมาเลย
เข้ามาเข้ามาได้ไหมได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่
รับยาล่างรับยาล่างหน่อยครับ
เราได้ยาเสาได้อะไรหมดเลย สวยสวย
ยาล่างครับยาล่าง
ยาล่าง
โอเคโอเคเฮ้ยรับรับรับคนล่างหน่อยล่างของเยอะ
เบลไปเบลไปเบลพายเล่นนี่เล่นนี่เบลอีเบลอีเออเล่นไหมเล่นไหม
ไม่ล่างโอ้ย
สวย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เรื่อยเรื่อยเรื่อยมาต่อมาต่อ
ใจเย็นเว็บนี้ปิดได้ใจเย็น
รอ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 ปิดรอปิดเว็บเว็บหน้ารอ
บนมานาเต็มนะครับบนเข้ามานาเต็ม
เราตายเยอะมากรอก่อน
ใครเกิดยืนบ้านหน่อยตายเยอะ
เขาไม่มียา
ใครเกิดกันบ้านหน่อย
โอ้แฟงเฮียแฟงมันเอาเผาไปตายรัวๆเลยเฮีย
ใจเย็นใจเย็น
อะไรวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รับมันจะยก
บ้านแตกนะบ้านแตกนะ
รับเริ่มเกิดแล้วนะเคลียร์เคลียร์เสาหน่อย
เอายานะ
เคลียร์เสานะ
เฮ้ยล่างล่างเข้าได้ล่างเข้าได้เว้ยล่างเข้าได้เว้ย
เข็ม
เสาได้ไหมเข็มเคลียร์เสาได้ไหม
เข็มมีอีกสองตัวข้างหลังนะ
เฮ้ยโดนนะพี่โดน
พี่พี่เบล
เสาล่างหน่อย
เฮ้ยมาตัวเกิดตัวตัวบุกเกิดแล้วนี่
มาแล้วมาแล้วเราท็อปท็อปรอนะหา
เราเรากัปตันเรากัปตันเดี๋ยวพี่เกี่ยวกัปตันให้
เดี๋ยวผมจับกัปตันแล้วผมจับกัปตันแล้วไป
ไป
ไป
ได้นะ
พี่ข้ามเลยพี่ข้ามพี่เอาผมมันพี่เอาผมมัน
โอ้ยเฮียเอ้ย
ดับบิวไว้ได้ลง
การมานาเขาหมดแล้วการมานาเขาหมดแล้ว
ไปเลยไปเลยตัวบุกไปเลย
ยิงเลยยิงเลย
มาเล่นมาเล่นมาเล่น
เข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
ยกยกยกโอ้ช้าไป
เข้ามาเข้ามา
ยิงยิง
เข้ามา เข้ามาเข้ามายิงเข้ามายิง
เราตายเยอะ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 
ไอ้เข็มไปยิงก่อน
เข็มยิงเข็มยิง
ยิงก่อนแล้วค่อยกลับ
สวยสวย
ปล่อยเลย
เอาของเอาของกลับ
รอรอรออย่าอย่าโลกอย่าโลก
รอรอนะ
สิบวิสิบวิใจเย็น
ตายเยอะเราตายเยอะเราตายเยอะ
ใจเย็นแล้วผมมาแล้วพี่
ไม่สวยหมอกเออ
ตะคิวหยอดตรงกลาง
กลาง
หมูไม่หมูหมอกเพิ่งเล่นนะ
รอก่อนนะรอก่อนนะ
มาแล้ว
มานาไม่หน่อยครับมานาผมเต็ม
ผมเกิดแล้วพี่
กำลังเข้าอยู่กลาง
ไอ้ผมตัดกลางตัดกลางตัดกลาง
วิสิบวิ
โอ้โห
ลืมดูอ่ะวันไอ้เหี้ย
โอ้ยเขา
รอรอก่อนรอก่อน
ไปยกได้วันไปยกได้ข้างในอ่ะ
วันยกวันน้องเออเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้าไปจบ
บัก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 
เอาหลัง
แตกเหี้ยไม่แตกวะ
แกหน้าบัส
เอาของกลับดิ
แตกไฟแตก
เอาเอา
แตกแตก
ทีเดียวทีเดียว
เอาแตกเอาแตกโอ้ยไอ้เหี้ยยัดแม่อวยอะไรไหลสัตว์
แค่นั้นแหละเฮีย
อวยหน้าตุ้นตีนไอ้เหี้ย
ใจเย็น
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไอ้เหี้ยดา